สวัสดีค่ะ วันนี้ศูนย์อันซานจะมาตอบคำถามเกี่ยวกับระบบการกลับเข้ามาทำงานใหม่ของแรงงานซื่อสัตย์นะคะ จุดประสงค์การกลับเข้ามาทำงานใหม่ของแรงงานซื่อสัตย์นะคะ อย่างที่ทราบกันก็คือเพื่อย่นระยะเวลาในการกลับไปพักที่บ้านใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นการที่ทำให้คนที่ทำงานอยู่ที่เดียวมาโดยตลอดเนี่ยนะคะได้มีโอกาสกลับเข้ามาทำงาน แล้วก็นายจ้างก็ดีตรงที่ว่าได้แรงงานที่มีประสบการณ์นะคะ แล้วก็ลดปัญหาการขาดแคลนแรงงานที่มีความเชี่ยวชาญนะคะในงานเฉพาะด้านด้วย อีกอย่างหนึ่งก็คือนะคะเป็นการคัดเลือกสรรนะคะบุคคลที่มีความสามารถในหลายๆด้านนะคะ จากการที่ตัวเองได้ทำงานอยู่ที่เดียวนานๆก็ทำให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นใช่ไหมคะ แล้วก็สื่อสารกับนายจ้างได้ดียิ่งขึ้น ต่อไปก็คือคุณสมบัติของผู้ได้รับอนุญาตให้เป็นแรงงานซื่อสัตย์นะคะ มีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน อันดับแรกก็คืออย่างที่ทราบกันใช่ไหมคะ ก็คือต้องอยู่ที่เดียวนะคะ มาตลอด สี่ปีสิบเดือนนะคะ เป็นผู้ที่ทำงานอยู่ในระบบ อี พี เอส ถูกไหมคะ แล้วก็นะคะ ถ้าหากว่านะคะสำหรับคนที่เคยย้ายงานเนี่ยจะต้องเป็นการย้ายงานโดยที่ไม่ได้เกิดจากที่ตัวเองขอย้ายงานออกมานะคะ แต่ว่าจะเป็นเหตุผลเป็นสาเหตุอื่นที่นายจ้างขาดคุณสมบัติในการว่าจ้าง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือถ้าหากว่าเคยย้ายงานมาเนี่ยนะคะ จะต้องมีอายุงานนะคะอยู่ในบริษัทใหม่อย่างน้อยหนึ่งปีขึ้นไป แต่ว่าในกรณีที่ถูกย้ายงานออกมานะคะ เนื่องจากอะไรอย่างเช่นบริษัทล้มละลายใช่ไหมคะ หรือสาเหตุอื่นที่เกิดจากนายจ้างเนี่ยนะคะ แล้วมาเจอโรงงานใหม่ แต่ว่าไม่สามารถทำงานครบหนึ่งปีได้เนื่องจากวีซ่าเหลือไม่ถึงนะคะ ระยะเวลาการทำงานไม่ถึง อันนี้นะคะ ก็คือสามารถร้องขอให้ประธาน Employment Agency นะคะ ร้องเรียนสหพันธ์คุ้มครองสิทธิมนุษยชนนะคะ ในการช่วยเหลือเพื่อให้กลับเข้ามาทำงานใหม่ในระบบของแรงงานซื่อสัตย์ได้ในกรณีพิเศษ อื่นๆนะคะ ที่คำถามเกี่ยวกับแรงงานซื่อสัตย์นะคะ ก็คือคนที่จะเป็นแรงงานซื่อสัตย์ก็คือนอกจาก อี เก้า นะคะ ยังมี อี สิบ นะคะ แล้วก็กรณีของคนที่ เคยย้ายงานแล้วนะคะเพราะฉะนั้นในกรณีที่จะกลับเข้ามาในกรณีพิเศษเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ก็จะเห็นว่ามีเกี่ยวกับ จะต้องทำงานประเภทเดียวกันนะคะแล้วก็จะต้องเป็นผู้ที่มีความสามารถภาษาเกาหลีด้วยแล้วก็ผ่านการอบรมด้านวิชาชีพอื่นๆด้วยนะคะส่วนงานเกษตรงานประมงงานบริการ ถ้าเป็นงานประเภทนี้นะคะ ในที่ประกอบการนั้นจะต้องมีลูกจ้างไม่เกินห้าสิบคนนะคะแล้วก็งานอุตสาหกรรมเนี่ยก็คือไม่เกินหนึ่งร้อยคนค่ะ เงื่อนไขของสถานประกอบการที่จะได้รับอนุญาตนะคะอันนี้ก็คือหมายถึงเงื่อนไขของนายจ้างนั่นแหละค่ะนะคะเงื่อนไขของนายจ้างก็คือว่า จะต้องเป็นบริษัทนะคะที่มีคุณสมบัติครบนะคะในการที่กรมแรงงานอนุญาตให้ว่าจ้างได้ แล้วก็จะต้องทำสัญญาให้กับแรงงานใหม่เข้ามาในประเทศนะคะภายในหนึ่งปี คืออ๋อขอโทษค่ะก็คือเกินหนึ่งปีขึ้นไปนะคะแล้วก็จะต้องไม่ค้างจ่ายเงินเดือนด้วยไม่ค้างจ่ายเงินทัจกึมด้วยนะคะ ใน เหตุผลที่เมื่อกี้พูดถึงเกี่ยวกับเงื่อนไขการว่าจ้างนะคะที่ นายจ้างเนี่ย จะต้องอยู่ใน เงื่อนไขที่กรมแรงงานกำหนดไว้คือเนื่อนอกเหนือจากเกี่ยวกับเงิน ค่าจ้างเงินเทจกึมแล้วก็มีเหตุผลอื่นนะคะอย่างเช่น ปัญหาเช่น มีคนไม่มีวีซ่าโดนจับในโรงงานหรืออะไรประมาณนี้นะคะซึ่งนอกเหนือจากเหตุผลสองประการนี้ก็ยังมีอีกสี่ประการนะคะซึ่งอันนี้ขอ ให้เพื่อนๆที่ต้องการทราบเหตุผลตรงนี้โทรมาปรึกษาทีหลังนะคะ ต่อไปเป็นระยะเวลาเกี่ยวกับการติดต่อขอเข้ามาทำงานในประเทศเนี่ยนะคะว่าจะต้องใช้ จะต้องทำอย่างไรนะคะ คืออันดับแรกเลยก็คือนายจ้างกับลูกจ้างนะคะก็คือจะต้องมีการเซ็นสัญญากันใหม่ แล้วก็ระยะเวลาในการติดต่อเดินเรื่องนี้ก็คือภายในสามเดือนแล้วก็ก่อนสัญญาว่าจ้างหมดอายุเจ็ดวันนะคะแต่ในความเป็นจริงเนี่ยถึงวันสุดท้ายก็ได้นะคะแต่ว่า ทำตั้งแต่เนิ่นๆก็จะดีค่ะ ทีนี้ ก็คืออีกเงื่อนไขหนึ่งก็คือหลังจากที่ทำสัญญาทำผ่านเงื่อนไขอะไรต่างๆแล้วก็คือจะต้องกลับประเทศภายในหนึ่งเดือนนะคะ เอกสารนะคะที่ใช้มีอะไรบ้าง อันดับแรกก็คือคำร้องขอติดต่อแรงงานซื่อสัตย์ สำเนาว่าจ้างมาตรฐาน สำเนาบัตรต่างด้าวและสำเนา หนังสือเดินทาง แบบฟอร์มการแจ้งกลับประเทศ อ๋ออันนี้นะคะเพื่อนๆที่ใครที่เตรียมตัวจะกลับบ้านนะคะในฐานะของแรงงานซื่อสัตย์ก็อย่าลืมนะคะอ๋อเดินเรื่องของเงินประกันทัจกึมหรือว่าเงิน ค่าตั๋วเครื่องบินนะคะกลับไปด้วย แล้วก็พอกลับไปถึงบ้านนะคะ อ๋อไปขอหนังสือรับรองความประพฤติเอาไว้นะคะก็จะทำให้การเดินเรื่องเนี่ยเร็วขึ้นนะคะ ทีนี้เราจะ เอ่อเป็น เกี่ยวกับการเดินทางนะคะ การเดินทางกลับบ้านของแรงงานซื่อสัตย์แล้วก็การแจ้งกลับบ้านนะคะ แรงงานซื่อสัตย์นะคะ เวลาที่จะกลับประเทศนะคะ ก็คือที่อธิบายตั้งแต่ตอนแรกแล้วก็คือทำสัญญาว่าจ้างนะคะ หลังจากนั้นก็คือจะต้องไม่ลืมนะคะ คืนบัตรต่างด้าวที่ตม.แล้วก็กลับบ้านภายในกำหนดวีซ่าด้วยนะคะ ทีนี้หลังจากที่กลับไปถึงประเทศไทยแล้วนะคะ ก็คือต้องรายงานตัวที่ประเทศไทยเนี่ยนะคะ ที่กรมแรงงานไทยภายในเจ็ดวัน แล้วก็ตรวจสุขภาพ และหลังจากที่กลับมาถึงเกาหลีแล้วนะคะ ในที่ศูนย์อบรมก็จะเป็นการตรวจสุขภาพอีกรอบหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนต้องรักษาสุขภาพให้ดีนะคะ แล้วก็เตรียมตัวนะคะ รอให้นายจ้างมารับกลับโรงงานนะคะ บางคนอาจจะบอกว่ารู้รู้ว่าตัวเองเนี่ยนะคะ เอ่อกลับ ไปที่บริษัทเองได้นะคะ รู้จักโรงงานดีอยู่แล้วนะคะ แต่ยังไงก็ตามไม่ได้นะคะ ต้องรอให้นายจ้างมารับตัวกลับไปก่อนนะคะ แล้วนะคะ จะกลับมาเกาหลีได้เมื่อไหร่ ตอนนี้คำตอบก็คือหนึ่งเดือนนะคะ ใช้เวลาแค่หนึ่งเดือน แต่เนื่องจากสถานการณ์ของโควิดก็อาจจะทำให้ระยะเวลาที่เรากลับเข้ามาเกาหลีใหม่เนี่ยนะคะ ยืดออกไปอีกนะคะ ตามที่ทราบกัน แล้วก็กลับมาพร้อมคณะนะคะ กำหนดวันเดินทางก็คือวันพฤหัสค่ะ ข้อดีอันนี้ก็คงจะทราบอยู่แล้วก็คือว่ากลับมาแล้วก็คือเอ่อ คือคนที่เป็นแรงงานซื่อสัตย์เนี่ยนะคะ ไม่ต้องสอบภาษาเกาหลีนะคะ เมื่อกลับไปถึงประเทศไทย แล้วก็ ไม่ต้องอบรมสามวัน ทีนี้เรามาดูกันถึงค่าธรรมเนียมนะคะ ว่าทำไมนายจ้างต้องจ่ายค่าธรรมเนียมให้กับแรงงานซื่อสัตย์นะคะ อ๋อเพราะว่าอะไร เพราะว่าเรามาผ่านระบบ อี พี เอส ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็จะมีการ ส่งมอบตัวจากสำนักงาน อี พี เอส ให้กับนายจ้างค่ะ มันก็เลยมีค่าธรรมเนียมเกิดขึ้นนะคะ ค่าธรรมเนียมในการมอบหมายเนี่ย หกหมื่น นะคะ แล้วก็ค่าส่งมอบตัวเนี่ย ห้าหมื่นเก้าพัน ซึ่ง ห้าหมื่นเก้าพัน เนี่ยนะคะ เป็น ค่าใช้จ่ายในการ เดินทางเกี่ยวกับค่าอบรม ค่าตรวจสุขภาพอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ อันนี้เป็นค่าใช้จ่าย ที่มันต้องเกิดขึ้นอยู่แล้วนะคะ ทีนี้ ถ้าหากว่านะคะ เดินเรื่องเสร็จแล้วนะคะ เดินเรื่องการเป็นแรงงานซื่อสัตย์กับ ซื่อสัตย์เนี่ยเสร็จแล้วแต่ไม่กลับบ้านเนี่ยนะคะ จะเกิดอะไรขึ้นเรามาดูกันนะคะ มีนะคะคนที่เดินเรื่องเสร็จแล้ว แต่ว่าเพิกเฉยคือพูดง่ายไม่กลับบ้านขึ้นมานะคะ แล้วก็อยู่เกิน แน่นอนก็ทำให้อะไรครับ เป็นคนผิดกฎหมายถูกไหมคะ แล้วก็ใบอนุญาตก็จะถูกยกเลิก แต่ที่นี่มีเหมือนกันค่ะ กรณีของคนที่ เจ็บป่วยนะคะ เกิดอุบัติเหตุขึ้นมา เกิดไม่ได้กลับบ้านภายในกำหนดแล้วจะทำไงนะคะ อันนี้ขอต่อวีซ่าใหม่ที่ตม.ได้นะคะ จนกว่าจะกลับบ้านได้นะคะ แล้วถ้าหากว่านะคะ กลับไปถึงประเทศไทยแล้วไม่รายงานตัวเจ็ดวันเนี่ยนะคะ จะเกิดอะไรขึ้น ก็ในด้านของกฎหมายนะคะไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร แต่ว่า จะเป็นยังไงคะก็คือทำให้ การกลับเข้ามา ทำงานใหม่ในเกาหลีเนี่ยล่าช้านะคะ แล้วก็มีหนำซ้ำนะคะก็จะถูกตม.ปฏิเสธไม่ให้เข้าประเทศเกาหลีได้นะคะ อ๋อเป็นอย่างไรบ้างคะเกี่ยวกับ รายละเอียดนะคะที่ เป็นคำถามที่คำถามบ่อยๆนะคะแล้วก็ได้ตอบแล้วในที่นี้แต่ถ้าหากว่าเพื่อนๆยังมีความสงสัยประการใดนะคะก็สามารถที่จะ ติดต่อมาที่เบอร์ของศูนย์อันซานได้นะคะหนึ่งหกสี่สี่ นะคะเจ็ดหนึ่งหนึ่งหนึ่งต่อหมายเลขแปดภาษาไทยนะคะสวัสดีค่ะ